สวัสดีครับพบกับผมนะครับหนึ่งซาวด์โปรมิวสิกนครปฐมกันอีกแล้วนะครับ วันนี้มากันแบบสบายๆนะครับ ตรงหน้าท่านคือ เอฟเฟก ZOOM Studio นั่นเองนะครับ เป็นไง เสียงหวานฉ่ำไหม นะครับ บอกเลยรุ่นนี้หวานฉ่ำเล่นง่ายนะครับ ลูกบงลูกบิดมาครบนะครับ เลือก character เลือกระบบนะครับ ว่าจะเอาเพจ vocal จะเอาแบบไหนแต่โปรแกรมนี้ผมตั้งเอาไว้สำหรับร้องเพลงเลยนะครับ ง่ายๆ เสียงดีครับ ราคาถูกด้วย ญี่ปุ่นแท้ด้วย ทนทานด้วย นะครับ เสียงแบบนี้หางแบบนี้ เอฟเฟกต์จีนมีให้ไม่ได้นะครับ ใครสนใจนะครับ มีมา1ตัวนะครับ พลาดแล้วพลาดเลยนะครับอ่ะเราลองไปฟังกับตัวอย่างการทดสอบ 1 บทเพลงครับ อย่ากลับคืนคำเมื่อเธอย้ำสัญญา อย่าเปลี่ยนวาจาว่าเวลาแปรเปลี่ยนไป ให้เธอหมายมั่นคงแล้วอย่าหลงไปเชื่อใคร เดินทางไปอย่าหวั่นไหวใครขวางกัน มีดวงตะวันส่องเป็นแสงสีทอง กระจ่างคลองให้ไฟปองและสร้างสรรค์เมื่อดอกไม้แย้มบานให้คนหาสู้ไม่หวั่น คือรางวัลแด่ความฝันอันยิ่งใหญ่ ให้เธอ บนทางเดินที่มีขวากน้ำถ้าเธอครามถอยไปฉันคงเกิดฉันยังพร้อมช่วยเธอเสมอ เพียงตัวเธอไม่หนีไปเสียก่อน จะปลอบดวงใจให้เธอหายร้าวราน จะเป็นสะพานให้เธอเดินไปแน่นอนจะเป็นสายน้ำเย็นดับกระหายยามโหยอ่อน คอยอวยพรให้เธอสมดังหวังได้ นิรันดร์ นะครับเราไม่ได้ใช้ไมค์แพงเลยนะครับเราใช้ไมค์สาย ถูกๆครับไมค์ไม่แพงแต่ได้เสียงคุณภาพแบบนี้นะครับ เอฟเฟกต์ช่วยเราได้ครับ สำหรับใครที่ไปไม่ถึง REV 100 แนะนำตัวนี้ครับ เสียงใช้ได้ราคาประหยัดครับ บนทางเดินที่มีขวากน้ำถ้าเธอกรามถอยไปฉันคงเกิดฉันยังพร้อมช่วยเธอเสมอเพี ยงตัวเธอไม่หนีไปเสียก่อน จะปลอบดวงใจให้เธอหายร้าวราน จะเป็นสะพานให้เธอเดินไปแน่นอน จะเป็นสายน้ำเย็นดับกระหายยามโหยอ่อน คอยอวยพรให้เธอสมดังหวังได้ นิรันดร์ นะครับ อย่าพลาดเลยนะครับ มีมาหนึ่งเครื่องครับกับ ZOOM STUDIO 1201 ครับ เป็นเอฟเฟกต์ร้องนะครับ ทางค่ายญี่ปุ่นของเรานะครับ ญี่ปุ่นแท้ๆ พร้อมใช้งานนะครับ เสียงดีครับ หลายๆ คนบอกว่าซูมคืออะไรไม่รู้จัก ถ้าคนเล่นกีตาร์เนี่ยจะรู้จักเอฟเฟกต์ซูม เอฟเฟกต์ที่เหยียบที่เท้าอ่ะ เอฟเฟกต์กีตาร์ซูมเขาดังมากนะครับ แต่ซูมก็ทำเอฟเฟกต์ร้องเหมือนกันนะครับ และหลายๆ คน ก็มองข้ามมันไป ของดีราคาถูกมองข้ามเฉย นะครับ ใครสนใจก็ติดต่อโทร 082-3292891 ครับ